สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้วันพุธที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นทางด้านสิทธิชัย ส.ประสบโชคพบกับทางกำปั้นทอง สวนอาหารปีกไม้พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็น9ล้านศิษย์กำนันเหน่งพบกับทางด้านเทพสุทิน ศักดิ์อินเตอร์พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นใจสิงห์ศิษย์นายกพันศักดิ์วันนี้เจอกับทางด้านอรชุนเล็กส.เวียงชัย ทางด้านใจสิงห์ตอมหนัก2ปอนด์ครับ138ต่อ140 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรศรีนินที่99หรือเจ้าเพชรศรีนินศิษย์เชฟบุญธรรม วันนี้พบกับทางด้านก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราหรือเจ้าก้องกุลาจิตเมืองนนท์พิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนักผู้แรกนั้นสิทธิชัย มา 128.8 ลดไป 0.8 กำปั้นทองมา 128.9 ลดไป 0.9 9ล้านมา 128.3 ลดไป 0.3 เทพสุทินมา 127.9 ขายไป 0.1 ใจสิงห์มา 138.7 ลดไป 0.7 ทางด้านอรชุนเล็กมา 141.5 ลดไป 1.5 เพชรศรีนินมา 140.6 ลดไป 0.6 และทางด้านก้องกุลามา 140.3 ลดไป 0.3 นะครับนี่คือ น้ำหนักเมื่อเช้าต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นสิทธิชัยเป็นต่อ 11.8 9ล้านเป็นต่อ 19 ใจสิงห์เป็นต่อ 32 และก้องกุลาเป็นต่อ 54 นี่คือ ราคาเรทเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 สิ่งดีๆที่ผมแนะนำนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัติผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน มีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาก่อนไม่ชกราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และก็ที่ตรงนี้ราคา100ละบาท200ละบาทเปิดให้เราเลือกตัวบางทุนนะครับ ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นสิทธิชัย ส.ประสบโชคจากชำนิบุรีรัมย์เตะต่อยรุนแรงเจอกำปั้นทอง กำปั้นทองในประเภทหลากหลายอาวุธดีนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดี แต่ว่ากระดูกการหมัดมวยเป็นรอง ร่างกายทางด้านกำปั้นทองจะดีกว่า วันนี้นะครับ เรทเปิดมาค่อนข้างแพงอยู่นะครับเพราะว่าสิทธิชัยประเภทเข่าในเหนียวหนึบ จะชนะก็คือเบียดปลายๆนะครับ ต้นเรทเปิดไม้เป็นต่อ 11-8-3-2 อย่าเพิ่งเข้านะครับให้ราคาเบียดก่อนเพราะว่ากำปั้นทองฝีมือดี เบียดแล้วค่อยเข้าไปที่คำที่สิทธิชัยนะครับหนักแรง คู่นี้ลุ้นนับน็อกได้ด้วย คู่นี้ลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับใครพลาดเป็นลงไม่หล่นส่วนตัวผมชอบไปที่ความแข็งแกร่งของลูกศิษย์ของเจ้าช่อแสนเชิงเล็กจิระเกียงไกรนะครับชอบไปที่สิทธิชัยส.ประสบโชคคู่ที่2ครับก้าวล้านสิทธิ์กำนันเหน่ง ตัวนี้หนักแรงกระดูกดีแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย แพ้มาตลอด เทพสุทินเนี่ยหนักแรงฟอร์มสด คู่นี้นะครับผมชอบไปที่มวยกระดูกดีอย่าง9ล้าน หนักแรงเตะขาต่อมารุนแรง รุนแรงทุกลูกนะครับ วันนี้น่าติดตาม มาถึงคู่ที่3ครับใจสิงห์ ศิษย์นายกพันศักดิ์เตะขาต่อมารุนแรงกระดูกดี ส่วนอรชุนเล็กวันนี้เขาในเหนียวหนึบน้ำหนัก2ปอนด์ แต่ผมมองว่ากระดูกความหนักแรงวันนี้ ใจสิงห์ เข็มสั้นเข็มยาวมีลุ้นตลอดลุ้นน้ำหนักได้ด้วยผมชอบที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่พันศักดิ์มาดูคู่เอกรายการนะครับ เพชรศรีนินศิษย์เชฟบุญธรรมเพชรศรีนินทีเด็ด99ตัวนี้กระดูกดีศอกคม แต่ว่าช่วงหลังร่างกายไม่เท่าไหร่เจอก้องกุลาเชียบรามอินทราก้องกุลาชินเมืองนนท์ทีนี้นักชกจาก LA นะครับ101อาวุธดีหลากหลายฟอร์มสดช่วงหลังชนะมาตลอด คู่นี้คนหนึ่งได้กระดูกคนหนึ่งได้ร่างกายฟอร์มสด ผมชอบไปที่ก้องกุลานะครับ ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกลงหล่นไม่โดนเตะขานอน ผมว่าเตะฉายโชว์รอบเป้าได้ ชอบไปที่ก้องกุลาเชียบรามอินทรา สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่สิทธิชัยซอประสบโชคหนักแรงกว่า กระดูกดีกว่าแต่คู่นี้ใกล้เคียงนะครับ คู่ที่2ชอบไปที่9ล้านสีกำนันเหน่ง คู่ที่3ชอบไปที่ชัยสิงห์เตะขาต่อมารุนแรง เข็มสั้นเข็มยาวไม่ลุ้นตลอดต่อ2ปอนด์ไม่น่ามีปัญหา และเพียงรายการวันนี้ชอบไปที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ ฝีมือดีกว่าฉลาดรวดเร็ว ไม่โดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นไม่เด่นไม่โดนเตะขานอนวันนี้ ปลายๆดีกว่าน่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ